มีจุดหนึ่งซึ่งน่าสงสัยว่า ไม่ใช่โดนใบพัดเรือแน่ ตรงโคนขาด้านขวา คือมันเป็นรอยยาวรอยยาวออกมา แล้วมันมันลึกมากอ่ะมันลึกมาก ลึกมากจะเห็นเนื้อในยุ่ยออกมานะครับ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะทำให้น้องเสียชีวิต การโดนใบพัดเรือเนี่ยแผล มันไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ แล้วจะมีจุดหนึ่งตรงน่องข้างๆน่องตรงนี้มันมีเหมือนของแหลมเนี่ยแทงเข้าไป
ติดตามความคืบหน้าคดีแตงโมนิดากันอยู่นะคะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านคณะพนักงานสืบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีการเชิญทางด้านนายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หรือว่าไทด์ดารานักแสดงและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าให้ข้อมูลที่กรมสอบสวนคดีพิเศษอาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะซึ่งทางคณะพนักงานสอบสวนได้เชิญทั้งนายเอกพันธ์และนายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์มาให้ข้อมูลเนื่องจากเป็นผู้ที่นำร่างของแตงโมเนี่ยขึ้นมาและนำส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่วันนี้เนี่ยนายบิณฑ์ติดภารกิจนะคะจึงไม่ได้มาให้ข้อมูล ซึ่งนายเอกพันธ์ก็กล่าวว่าวันนี้ตั้งใจมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสรีระของน้องแตงโมที่ตนพบในวันแรกที่เจอร่างว่ามีจุดไหนผิดปกติและไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุโดยตนเป็นคนแรกที่ได้พลิกร่างของน้องตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเพื่อที่จะถ่ายรูปเก็บเป็นหลักฐานในคดีจึงได้เห็นร่องรอยบาดแผลต่างๆและจำได้ดีว่ามีร่องรอยอะไรตรงไหนจุดไหนบ้างเพราะตนเนี่ยนั่งอยู่ในรถที่นำร่างน้องไปส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นานกว่าหนึ่งชั่วโมง จุดที่ทางด้านของไทด์เนี่ยสงสัยนะคะมากที่สุดเลยคือรอยกรีดยาวที่ลึกมากบริเวณโคนขาข้างขวาซึ่งเชื่อว่าเป็นสาเหตุให้น้องเสียชีวิตอาจทำให้หมดแรงว่ายน้ำไม่ไหวหรือเสียเลือดมากจากประสบการณ์ที่ทำงานกู้ภัยมาเยอะเลยคิดว่าบาดแผลนี้ไม่น่าใช่บาดแผลจากใบพัดเรือส่วนรอยขีดข่วนเป็นแนวก้างปลาไม่ได้ลึกพอที่จะทำให้เสียชีวิตอีกจุดคือบริเวณน่องที่มีร่องรอยคล้ายถูกของแหลมแทงเข้าไป
มีจุดหนึ่งซึ่งน่าสงสัยว่า ไม่ใช่โดนใบพัดเรือแน่ ตรงโคนขาด้านขวา คือมันเป็นรอยยาวรอยยาวออกมา แล้วมันมันลึกมากอ่ะมันลึกมาก ลึกมากจะเห็นเนื้อในยุ่ยออกมานะครับ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะทำให้น้องเสียชีวิต เสียชีวิตอาจจะตกไปในน้ำ หรือว่ายน้ำไม่ไหวเพราะบาดแผลตรงนี้ทำให้น้องเนี่ยอาจจะหมดแรงหรือว่าเสียเลือดมากนะครับแต่ผมมา มาฉุดว่าเอ๊ะ มันไม่น่าใช่ใบพัดเรือ เพราะว่าใบพัดเรือเนี่ยผมสัมผัสผมขับเรือผมอะไรต่างกู้ภัยมาเยอะมากการโดนใบพัดเรือเนี่ยแผล มันไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ แล้วจะมีจุดหนึ่งตรงน่องข้างๆน่องตรงนี้มันมีเหมือนของแหลมเนี่ยแทงเข้าไปแล้วจะมี มันมันไขมันเนี่ยออกมากับเนื้อนี่ออกมา คือ สองตรงตรงน่องกับตรงที่โคนขาด้านในเนี่ยผมคิดว่าสองจุดนี้คือใหญ่สุดละ
นายเอกพันธ์ยังกล่าวต่อนะคะว่าที่ตนเคยยืนยันว่าตนเนี่ยเห็นฟันด้านบนของน้องมีร่องรอยดำๆเหมือนฟันแหว่งออกไปก็มีคนออกมาโต้แย้งว่าอาจเป็นคราบโคลนหรืออาจจะเกิดจากตอนที่น้องเคยครอบฟันตอนเกิดอุบัติเหตุแล้วอาจจะหลุดออกไป สำหรับการเข้าให้ข้อมูลตนก็จะตอบตามที่เจ้าหน้าที่ถามพูดไปตามสิ่งที่ตนเองได้เห็นได้เจอมาตามความจริงทุกอย่างส่วนเรื่องของโทรศัพท์มือถือของแตงโมก็เชื่อว่าน่าจะทำให้คนที่ค้างคาใจได้กระจ่างว่าอะไรเป็นความจริงตรงกับคำให้การของห้าคนบนเรือหรือไม่ซึ่งตนเชื่อว่าหลายคนลุ้นทุกวันรอปาฏิหาริย์ให้มีความกระจ่างออกมาว่าในคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นมีใครทำอะไรแตงโมและเอาใจช่วยกับทุกคนที่กำลังพยายามทำเรื่องนี้